อ่ะท่านี้ผมก็ถามบางคนอาจจะบอกถ้าคุณณัฐวุฒิเข้ามาแล้วจะเกิดประโยชน์ก็คือไปผลักดัน อย่างกรณี นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองอย่างเงี้ย คุณได้ยินใช่ไหม
ใช่ครับคือคืออย่างนี้ฮะผม ผมมีเรื่องที่ผมต้องทำอยู่ สองสามเรื่อง
เรื่องกฎหมายปปช
ครับ
ที่จะให้อำนาจผู้เสียหายฟ้องเองเงี้ย
ผมขอเวลาเล่าแบบนี้นิดนึงนะครับเรื่องกฎหมายฉบับนี้
อืม อืม
ตอนที่ผมยุติบทบาทรอบแรก
อืม
กฎหมายนะมันร่างเสร็จแล้ว
ใช่
แล้วผมคุยกับพี่น้องผมสสพรรคเพื่อไทยว่า ถึงผมไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
อืม
แต่ผมขอกฎหมายนี้นะยังไงดันให้ผ่าน
อืม อืม
เขารวมกันร้อยกว่าชื่อ
อืม
ยื่นเข้าไปแล้วผ่านทุกขั้นตอนของรัฐสภาบรรจุเข้าวาระแล้ว
ใช่
ผมไปที่พรรคเพื่อไทย ไปพบท่านหัวหน้าแพทองธารเวลานั้น
อืม
ก็ลงมาแถลงข่าวด้วยกันนะครับทุกอย่างจะเดินหน้าออกจากพรรคเพื่อไทยผมไปพบ
อืม ก้าวไกล
ท่าน หัวหน้าชัยธวัฒน์
ฮะ
แล้วก็ท่านสสอีกสี่ห้าท่าน
ไปขอให้ก้าวไกลสนับสนุน
ตั้งแต่เขามีสภาแห่งใหม่
อืม
ผมไม่เคยไปเลย
อืม
ใครชวนเพื่อนฝูงชวนก็ไม่ไป
เพิ่งไปครั้งนั้นอ่ะ
วันนั้นแหละครับไปเพราะว่าไปตามเรื่องคดีคนเสื้อแดง
อืม
ก็ปิดห้องนั่งคุยกันคุณชัยธวัฒน์ถามว่าพี่เต้นเอาแน่นะผมบอกเอาแน่เพื่อไทยเดินหน้าเต็มตัว
อืม อันนี้คือกฎหมายที่ กำหนดว่าถ้าปปชไม่ฟ้องคดีเนี่ย
อ่า
ให้ประชาชนผู้เสียหาย
ให้สิทธิ์ ใช่ครับ
ฟ้องเอง
ใช่ครับ ทีนี้ คุณชัยธวัฒน์ ก็เล่าให้ฟังตรงกับที่อาจารย์ชูศักดิ์เล่า
อืม
ว่า ท่านเลขาธิการปปชเนี่ยท่านมาชี้แจงในวิปฝ่ายรัฐบาลและไปชี้แจงในวิปฝ่ายค้านด้วย
อืม ว่า อืม
ว่าที่ประชุมใหญ่ของกรรมการปปชเนี่ย เขาบอกว่าเนื้อหากฎหมายนี้เนี่ย มันจะขัดรัฐธรรมนูญและเขาจะค้าน
อืม
ทีนี้ พอพรรคร่วม รัฐบาลได้ยินแบบนี้
อืม
เกิดความกังวล ว่า เอาถ้าเสนอกฎหมายแล้วปปชค้านเนี่ย
อืม
มันจะมีลูกตามน้ำไหม มันจะ
จะมาเอาเรื่อง
นั่นนะครับมันจะเกิดกรณีร้องกันหรือเปล่ามันจะเกิดเป็นคดีความอะไรกันหรือไม่
อืม
คืออย่าลืมนะครับแม้ว่าการออกกฎหมายจะเป็นอำนาจหน้าที่ของสภาแต่หลายเรื่องเนี่ย
เออ
มันไปงอกที่ปปช
แล้วก็ไปศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้น เราก็เริ่มนับคะแนนกัน คุณชัยธวัฒน์เป็นคนเอากระดาษกับปากกามาจดผมขานว่าพรรคไหนมีกี่คะแนน
เออ
นับไปนับมาเนี่ยเนื่องจากมันเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องใช้
ประชุมร่วมรัฐสภา
ใช่ครับเมื่อประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยมันต้องสามร้อยเจ็ดสิบหกแต้ม
อืม
เป็นอย่างน้อย
อืม
คุณชัยธวัฒน์จดไปจดมานั่งคิดอยู่ด้วยกันนะครับเราได้สามร้อยสิบสอง
อืม
ชัยธวัฒน์บอกพี่ เท่านี้แพ้นะ พี่ต้องไปหามาอีก
หมายถึงก็คิดว่าพรรครัฐบาลอื่นเขาจะไม่เอา
อ่าใช่ใช่ เพราะเขาเริ่มมีปฏิกิริยา
อืม
ผมก็บอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าที่ผม
อืม
ผมจะไปเจรจาเอง
อืม
ยังไงก็ต้องเอาให้ได้
ฮะ
ออกมาก็ประสานงานกับอาจารย์ชูศักดิ์อีกทีหนึ่งอาจารย์ชูศักดิ์บอกเฮ้ยเต้น
อืม
ท่าทาง ไม่ดีท่าทางมันจะแพ้
อืม
ทีนี้ถ้าแพ้หมายความว่ายื่นเข้าไปเนี่ยมันตกเลยฮะ
อืม
เอาไงดี อาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าถอยออกมาตั้งหลักก่อนไหมปรับเนื้อใหม่แก้ใหม่
อืม อืม
ผมก็ถึงตานั้นมันมันไม่มีตาเดินนะครับ
อืม
ก็บอกเอาถอยออกมาก่อน
อืม
พอถอยออกมาก่อน การจะทำกฎหมายสักฉบับหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ถอยวันนี้แล้วเขียนใหม่พรุ่งนี้แล้วยื่นนะฮะ
อืมอืม
มันก็ต้องมานั่งคิดกันอีกว่า ไอ้ที่มันจะมีปัญหาในประเด็นไหน
อืม
แล้วจะทำยังไงไม่ให้มันเป็นปัญหา
โทษนะขัดรัฐธรรมนูญยังไงเท่าที่ได้ยิน
คือเขาบอกว่ามันขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
อืม
ที่ให้อำนาจเต็มไว้กับปปช แต่ไอเนี่ยจะไปงอกสิทธิ์ให้กับ
ผู้เสียหาย
อาด้วยอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งมันก็จะ ถึงเวลาเนี่ยนะครับมันก็จะต้องไปคัดง้างกันอีกในชั้นการพิจารณา
อ่า
แต่ว่า ห่วงว่ามันจะไม่ผ่านตั้งแต่
คือกลัวมันจะมีกับดัก
ใช่ครับและห่วงว่ามันจะไม่ผ่านตั้งแต่วาระแรก
เออเพราะมันร่วมรัฐสภา
ใช่ครับพอถอยออกมา
อืม
ก็มีการร่างกันใหม่
เออ
ทำเสร็จ ก็รวบรวมชื่อสสพรรคเพื่อไทยขณะนี้ยื่นเข้าไปในรัฐสภาแล้วอีกรอบหนึ่ง
เป็นฉบับใหม่
ใช่ครับผ่านขั้นตอนของการรับเรื่อง
อืม
ขณะนี้อยู่ระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็น
อืม
ของรัฐสภา
เออ
ผมตามความคืบหน้ามาตลอดก็เลยรู้แม่น
อืม
และเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเดินไปต่อตามกลไกของมันเรามั่นใจแล้วว่าเนื้อหาที่ปรับคราวนี้ มันเดินไปต่อได้
อืม
นะครับ ทีนี้
เอาคือโมเดลนี้บางท่านอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
แล้วพูดตรงๆก็คือกรณีสลายการชุมนุม
ใช่ครับ
อ่าตอนนั้นเนี่ยปปชมาไปยุติตรงที่ปปชมีอำนาจเด็ดขาดเพราะศาล เคยมีคำสั่งว่าไม่รับ เพราะคดีนี้เป็นคดีที่เป็นเรื่องของปปช
ศาล ครับ
เพราะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเรื่องสลายการชุมนุม
ครับ
ก็เลยถ้าก็ตัดอำนาจของผู้เสียหาย
ครับ
ผู้เสียหายก็หมายถึงครอบครัวของคนเสียชีวิตเนี่ยเขาฟ้องไม่ได้
เขาฟ้องได้แต่ว่ามันต้องไปฟ้องที่ศาลทหาร
อืม
ว่าใครเป็นคนลงมือทำ
อืม
ปัญหาก็คือ ได้มีญาติผู้เสียชีวิตบางรายเนี่ยฟ้องศาลทหารไปแล้วอัยการศาลทหารสั่งไม่ฟ้องเพราะบอกว่าไม่สามารถระบุตัวผู้กระทำได้
อืม อืมแต่กรณีที่ฟ้องผู้มีอำนาจสั่งการเนี่ยมันฟ้องไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะอำนาจอยู่ที่ปปช
และปปชยกคำร้องไปแล้ว
อ่ะปปชพอบอกยกคำร้องไม่มีมูลไม่ฟ้อง
ครับ
เท่ากับจบ
ฮะ
กฎหมายนี้ต้องการจะแก้ให้ผู้เสียหายไปฟ้องถึงศาลเอง
ครับ
ไม่ต้องไปผ่านปปช
ครับ
ในคดีที่ปปชไม่ฟ้อง
ซึ่งพอพูดถึงตรงนี้ก็จะมีผู้รู้กฎหมายหลายๆท่านนั่งฟังอยู่อาจจะมีข้อสังเกตว่าเฮ้ย ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วตั้งสิบกว่าปี แล้วกฎหมายมาออกวันนี้
อืม อ่า
คุณจะฟ้องได้ยังไงจะมีผลย้อนหลังได้ยังไงในร่างที่ทำไปเนี่ยมันมีบทเฉพาะการ
อืม อ่าย้อน
ให้คดีที่เกิดขึ้น
อืม
และอยู่ในอำนาจของปปชแบบนี้
อืม
สามารถฟ้องได้แต่ต้องอยู่ในอายุความ
อืม
ทีนี้ต้องอยู่ในอายุความเนี่ยสถานการณ์ที่ผมเจออยู่พิยุทธครับ
อืม อืม
คดีที่อยู่ในอำนาจปปชเนี่ยอายุความมันสิบห้าปี
อืม อืม
ปีหน้ามันครบอะ ผมจึงต้องเร่งทำเรื่องนี้ก่อน
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
หมดอายุความ
มันอาจจะขาดอายุความ
อืม
ทีนี้ก็ต้องเข้าใจเจตนากันเสียให้ชัดนะครับ ว่าที่ผมพยายามตามทำมาอยู่ตลอดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องว่า เอะอะก็เสื้อแดงเสื้อแดง
อืม
บ้านเมืองมันจะขัดแย้งกันไปถึงไหนไม่ใช่นะครับ
อ่า
ความจริงก็คือพี่น้องผมเนี่ยถูกล้อมปราบเสียชีวิตอันนี้จริงที่หนึ่ง
อืม อืม
จริงที่สองก็คือถ้ามีกฎหมายแบบนี้
อืม
อย่างน้อยที่สุดมันจะเป็นหลักประกันให้กับประชาชน
อืม
ถ้าหากมันจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยมูลเหตุใดก็ตามนะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่อง ขัดแย้งกันของฝ่ายการเมืองอย่างเดียวก็ได้นี่
อืม
มันเรื่องที่ทำกินเรื่องทรัพยากรธรรมชาติก็ตาม
อืม
มันจะเป็นหลักประกันอย่างหนึ่งว่าผู้มีอำนาจ สั่งการใช้กำลังกับประชาชนง่ายๆไม่ได้นะครับ
อืมเพราะปปชไม่ฟ้องแต่ประชาชนฟ้องเองได้
นั่นแหละครับมันทำไว้ให้กับคนรุ่นหลังๆให้กับสังคมไทยด้วย
อ่ะแต่มันถอยไปแล้วตอนนี้คุณเยียว่ากลับเข้ามาใหม่แล้ว
กลับเข้าไปและเดินหน้าแล้วครับไปถึงขั้นตอนรับฟังความคิดเห็น
อ่ะเดี๋ยวคุณไปเจอการเมืองแบบนี้เขาก็ไม่ผ่านอีก
ผมไม่มีทางเลือกครับผมต้องเดินไปข้างหน้าพิยุทธ ผมสิ้นหวังกับเรื่องนี้ไม่ได้
อ่ะไม่พอไม่ผ่านปุ๊บเพื่อไทยก็จะโดนอีกถูกไหม อันนี้เป็นเรื่องเพื่อไทยถูกไหม
ให้มัน ใช่ครับให้มันถึงวันนั้นก่อนก็ค่อยว่ากันฮะแต่ว่าในวันที่นกหวีดหมดเวลาการแข่งขันยังไม่หมดเนี่ย ผมต้องเดินเต็มที่
อืม
แล้วผมหวังฮะ ว่าเรื่องเหล่านี้มันจะผ่านไปได้คืออย่าลืมนะครับทีแรกนะ มันผ่านวิป เข้ารัฐสภา
เข้าบรรจุแล้วอ่ะ
ไปแล้วเพราะฉะนั้น
อ่า ถอยกระทันหัน
ครับแต่ความหวังของผมยังมีอยู่
อืม
เราทำเรื่องนี้คู่ไปกับเรื่องคดี ที่มีคนถูกปราบเสียชีวิต เก้าสิบเก้า ราย
อืม
และมีการไต่สวนสาเหตุการตายไปแล้ว สามสิบเอ็ด ราย
ครับ
สิบเจ็ด รายศาลชี้ว่าเสียชีวิตจากฝ่ายเจ้าหน้าที่อีก สิบสี่ รายบอกว่าไม่รู้ที่มา
อืม
ดังนั้นยังคงค้างอีก หกสิบแปด ราย
อืม
เรื่องนี้ มันเดินหน้ามาตลอดมันหยุดลงตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด
อืม
ในการรัฐประหาร
อืม
และถูกแช่แข็งมา สิบ ปี
อืม
การไปตามเรื่องนี้ไม่ง่ายเลยครับมันอยู่สารพัดหน่วยงานที่ผมต้องตามตามเดินไปคุยกับเขา
อืมอืม อืม
คุยกับเขาจนตอนนี้สำนวนมันกลับมาหมดแล้ว
อืม
แล้วก็กำลังจะตั้งเรื่อง ให้มันมีการไต่สวนสาเหตุกันตายกันต่อ นี่เป็นเรื่องตามกฎหมายฮะ
อันนี้แปลว่าผลักดันต่อ
ใช่ครับ
ผลักดันต่อถูกไหม
ก็ทำอยู่ครับผม อ่านข้อวิพากษ์วิจารณ์อ่าน ข้อกล่าวหาใดๆก็ตามในทางการเมืองถึงผมเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ผมไม่เคยคิดจะออกไปตอบไปโต้อะไรกับเขานะ
อืม
ยี่สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีที่ผมทำงานอยู่ในเวทีการเมือง
อืม อืม
ผมก็สู้กับฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง
อืม
ฝ่ายคนที่ผมมองเห็นว่าอ้าวเคยเป็นเพื่อนกันอะไรกันนะครับไม่ว่าจะอยู่พรรคไหนอะไรเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์กันสารพัดผู้คนเนี่ยนะครับ
อืม
ผมไม่เคยปริปากอธิบาย
อืมอืม
เพราะว่าผมถือว่าการทำอะไรก็ตามในเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้ของคนเสื้อแดงมันเป็นหน้าที่
อืม
มันไม่ใช่พื้นที่โฆษณา
อ่า
ตั้งแต่ รัฐบาลนายกปู
อืม
ขออนุญาตย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ คือรัฐบาลนายกปูเนี่ย
เยียวยา
ใช่ครับเรื่องเงินเยียวยาเนี่ยครับ ผม พยายามผลักดันตั้งแต่เดือนแรก ที่รัฐบาลนั้นทำหน้าที่
อืม
จนในที่สุด ภายในเจ็ดเดือนแรกของรัฐบาล
อืม
ครม.เห็นชอบ
อืม
การเยียวยาให้กับประชาชนผู้สูญเสียไม่ใช่เฉพาะเสื้อแดงนะครับเสื้อเหลืองก็มีตากใบก็มีทุกอย่างมีหมด
อืม
ได้ไปในห่วงระหว่างเจ็ดเดือนนั้นเนี่ย การนั่งทำหลักเกณฑ์
อืม
การประสานงานหน่วยงานต่างๆการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เราทำฮะแต่ว่า
อ่ะ
ผมไม่เคยพูดแม้แต่เพื่อนแกนนำนปชด้วยกันผมก็ไม่เคยพูด
อ่ะ
วันหนึ่งท่านอาจารย์พวงทอง ก็โพสต์เล่าเรื่องนี้ตอนที่ผมติดคุกรอบล่าสุด
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับ ที่ผมเล่าเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าโอ้นายณัฐวุฒิแน่มากหรืออะไรไม่ใช่แต่ ว่ายังไงมาก็ได้แต่ว่าอย่ามาสั่งให้ผมรักคนเสื้อแดง
อืมอืม อืม
สั่งผมเรื่องนี้ไม่ได้
อ่าเพราะรักอยู่แล้วอ่าประมาณนั้น
ผมมีอยู่ทั้งชีวิต
อ่าทีนี้ผมผมจะถามคุณเห็นใช่ไหมตั้งแต่คุณเริ่มตั้งเข้ามาผมไม่รู้ว่าฝ่ายไหน
ครับ
อ่าตอนนี้พิสูจน์ทราบเพราะเป็นการเมืองสามก๊กอย่างที่ว่า เขาบอกเลยมาแล้ว อ่าอะไรนะเอาระเบิดเลยเผาเลยผมรับผิดชอบเองคุณเห็นใช่ไหม
เห็น
ผมไม่รู้ว่าฝั่งไหนอ่ะ
ครับ เอ่อ
เขามาแล้วคนที่ประกาศว่าเผาเลยผมรับผิดชอบเอง
อืม
อ้าว
คือผมจะเล่าอย่างนี้ คือมันมีสองเรื่องที่เขาใช้เป็นคลิปหรือใช้เป็นข้ออะไรล่ะข้อโจมตีก็แล้วกันนะครับในทางการเมืองก็คือเผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
เออ เออ
แล้วก็การแถลงข่าวโครงการจำนำข้าว
อ่าที่แถลงกับคุณบุญทรงอ่ะ
ครับ
อืม
เอาเรื่องแรกก่อนเผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเองเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ การชุมนุมใหญ่ใดๆเลย
อืม
คลิปนั้นถูกตัดต่ออย่างมีเจตนาแล้วเอาเผยไปเผยแพร่ในสอช ในช่วงที่ผมถูกควบคุมตัวและออกมาแก้ข้อกล่าวหานี้ไม่ได้ มันเกิดจากการปราศัยที่เขาสอยดาวจันทบุรีก่อนการชุมนุมใหญ่ที่สะพานผ่านฟ้าเกือบสองเดือนณวินาทีที่เกิดเหตุการณ์นั้นน่ะไม่มีใครรู้ว่าจะมีผ่านฟ้าจะมีราชประสงค์ไม่มีใครรู้ว่าจะชุมนุมกันวันที่เท่าไหร่ด้วยซ้ำและบริบทของการพูดเนี่ย
อืม อืม อืม
มันพูดถึงสถานการณ์ข่าวลือว่าจะมีการยึดอำนาจในกรุงเทพณคืนนั้น
อืม
เรื่องนี้มันไปจบในศาล เพราะว่าคุณถวิลเปลี่ยนศรีท่านเป็นอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านเป็นอดีตเลขาธิการสอชเวลานั้น
อืม เออเออ
ท่านเป็นพยานปากเอกคดีก่อการร้าย
อืม
คดีนี่แหละครับเผาเลยพี่น้องนี่แหละ
อืม เออ
ท่านก็ไปให้การในศาลว่านายณัฐวุฒิพูดแบบนี้
อืม
ที่แยกราชประสงค์วันที่แปดเมษายน
เออ
สองห้าห้าสาม
อืม
ผมก็ถึงรอบทนายผมไปซัก ผมก็ให้ทนายผมเนี่ยเปิดคลิป ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสามนาทีดี
เออ
ให้คุณถวิลดู
เออ
แล้วถามคุณถวิลว่าพยานยังยืนยันคำให้การเดิมไหมเพราะถ้าพยานยืนยันคำให้การเดิมเนี่ย
เออ
ผมซึ่งเป็นจำเลยจะใช้สิทธิ์ฟ้องให้การเท็จ
อืม
เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันมันถูกตัดต่อ คุณถวิลกลับคำให้การต่อหน้าบัลลังก์ศาล
อืม
แล้วคดีนั้นผมชนะคดีทั้งชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์
อ่าคดีสิ้นสุดชั้นอุทธรณ์
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นความจริงแต่ว่า นี่แหละครับมันมันก็อยู่กับ
คือพูดแปดเมษา การชุมนุม
ไม่ไม่ได้แปดเมษาคือคุณถวิลให้การว่าพูดแปดเมษาแต่ไม่เกี่ยวเลย มันเกิดตั้งแต่ต้นเดือนมกรา
อ๋อ อันนั้นคือปีห้าสาม
ใช่ครับ
คือมีเขาลางตอนนั้นถูกไหม
ใช่
ก็มีการชุมนุมจัดปราศัยกันที่เขาสอยดาว
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับช่วงเมษาพฤษภาปีห้าสาม
ไม่เกี่ยวเลยครับไม่ได้อยู่ที่เวทีนั้นแต่กรณีใดๆทั้งสิ้น
อ่าตั้งแต่คุณมานี่ตั้งแต่การมาชุมนุมในกทมตอนนั้นตั้งแต่คอกบัวแล้วก็มาราชประสงค์เนี่ย
ครับ
ปีห้าสาม คนไม่ได้พูดเรื่องเผาเลยผมรับผิดชอบ
ไม่มีครับ ไม่มีเลยครับ
เอออันนี้เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
อ่ะแต่คุณโดนแล้วไม่รู้ฝั่งไหนล่ะปล่อยแล้ว
ครับ
เอาอีกเรื่องหนึ่งแถลงจำนำข้าวพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย คนที่นั่งกับคุณติดคุกไปแล้วคดีจำนำข้าว
ก็ผมไม่รู้เรื่องจริงๆพิยุทธ์ ผมไม่เคยเกี่ยวข้องกับโครงการจำนำข้าวเลยแม้แต่นะ
ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร
มาช่วยพาณิชย์แล้ว
อ๋อช่วยพาณิชย์แล้ว
แต่ว่าการดูแลโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเป็นอำนาจเต็มของรัฐมนตรีว่าการ
อืม
นาทีเดียวผมก็ไม่เคยเกี่ยว ไปประชุมสัก สามสิบวิ ก็ไม่เคยมี
อืม
เดินเฉี่ยวห้องประชุมเรื่องจำนำข้าวสักรอบก็ไม่เคยทำ
อืม
ไม่รู้เรื่องเลยฮะ ทีนี้มันเกิดเหตุว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเรียกประชุมครม.ของพรรคเพื่อไทยที่บ้านพิษนี่แหละ
เออ
แล้วมันเป็นเวลาประมาณเที่ยง
เออ
พอประชุมเสร็จท่านก็เรียกผมไปบอกเต้น วันนี้ ที่กระทรวงอ่ะเขาจะแถลงเรื่องจำนำข้าว
อืม
เต้นช่วยไปนั่งดูด้วยหน่อย
เออ
ผมก็บอกครับ กลับมาที่กระทรวงก็โทรหาท่านรัฐมนตรีว่าการ
เออ เออ
ว่าพี่จะแถลงเรื่องอะไรครับ
อืม
ท่านบอกว่ายังกลับมาไม่ถึงกระทรวง
อืม
พอเหลืออีกสักสิบกว่านาทีจะถึงเวลานัดท่านก็ตามผมไปที่ห้อง แล้วชี้ให้ดูแฟ้มเอกสารหนาประมาณนี้ฮะบอกว่าเนื้อหาที่จะแถลงทั้งหมดอยู่ในนี้
อ่า
ผมเห็นผมผมเข้ามือดันออกครับมันจะไปดูอะไรครับเวลามัน
แต่วันนั้นคุณดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องเลยนะ
ก็ผมไม่รู้เรื่องจริงๆผมไม่ได้ทำไม่ได้เกี่ยวข้องผมเกี่ยว
ไม่หมายถึงพูดไม่รู้เรื่อง
ก็
คล้ายๆงั้นไหม
ก็มันไม่มีข้อมูลพิยุทธ์
อ๋อไม่มีข้อมูลเลยไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้ทำเลยแม้แต่น้อย
อืม
ทีนี้ถามว่าขายข้าวเท่าไหร่ขายอะไรเท่าไหร่ ผมจะไปรู้ได้ยังไงก็ในเมื่อใครเป็นกรรมการใครทำอะไรกันบ้างผมก็ยังไม่รู้
อ๋อ
เป็นแบบนั้นครับ
คุณก็จะโดนเรื่องนี้แหละ
ก็ก็โดนคือรุ่งขึ้นเช้ามาเนี่ยผมกลับมาพบนายกยิ่งลักษณ์
อืม
แล้วผมก็บอกว่าท่านครับไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะ
อืม
มันด้วยหัวใจนะครับไม่ใช่ด้วยสมอง
อืม อืม
ถ้าด้วยสมองผมไม่ลงไปนั่งหรอก
อืม
แต่ด้วยหัวใจท่านบอกให้ไปนั่งผมก็ไปนั่ง
อืม
ผู้สื่อข่าวน้องๆกระทรวงพาณิชย์สองสามคนน่ะ เดินตามมาน้ำตาคลอกับผมหน้าลิฟต์
ว่า
ว่ารัฐมนตรีจะลงมาทำไม
อืม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย ลงมาแล้วก็เกิดภาพแบบนี้
อ๋อ
พวกเราเห็นใจผมบอกไม่เป็นไรพี่โดนมาเยอะกว่านี้แล้ว
อ๋อ
นี่มันแกเป็นแบบนั้นคือ ผมไม่ได้เก่งกาจนะผมผมไม่เคยพูดถึงตัวเองแบบนั้นนะ
อืม อืม
แต่ว่า ถ้าเป็นงานที่ผมได้ทำ
อืม
ถ้าเป็นงานที่ผมได้รับผิดชอบถ้าเป็นงานที่ผมเกี่ยวข้องเนี่ย ผมต้องรู้เรื่องครับ
อืมอืม
แต่นี่ผม ผมไปเกี่ยวครั้งเดียวครั้งนั้นนะครับคือไปนั่งอยู่
อืมอ่ะ
เท่านั้นเอง
อันนี้โดนกันเป็นอ่าอย่างที่บอกเสียงวิพากษ์วิจารณ์การกลับมาของณัฐวุฒิ comeback เขาใช้คำนี้เลยนะ
อืม
comeback
หรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นบิ๊กแบ็กอยู่เป็นกระสอบทราย
อ่ะก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าเดี๋ยวตามดูบทบาทของคุณจากนี้เป็นต้นไป